ก็ไม่แน่นะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่ พี่จิมมี่ถามพี่จิมมี่ดีกว่า แล้วก็ ไม่ใช้ไม่ได้ค่ะป้ายาจ๋านะ <laughs> พี่ปิงบอกใช้ไม่ได้นะ ดีนะพี่ปิงซื้อมาก่อนนะซื้อมาก่อนไม่งั้นหนูซื้อตามอีกนะแต่ว่าหนูไม่คิดจะซื้อของอันนี้อยู่แล้วแหละหนูจะซื้อของเข้ากับกล้อง action หนูพอดีหนูคิดอยู่แต่หนูกำลังหารุ่นมันอยู่ที่ไม่อยากเอาราคาแรงๆแต่ดูตัวใหม่ออกมามันก็น่าสน ของ DJI Mic นั่นแหละ เพราะว่าหนูใช้กล้องของ DJI อยู่เนาะ เบื่อหน้าจออันนี้มันชอบหายหนูต้องจับตลอดเวลามันน่าเบื่อจริงนะทุกคน <coughs> จุกหัวใจเลยนะคะจากน้องอนุสรณ์นะ <laughs> เงียบไปพอนึกจะอ่านอะไรก็นึกมาอ่านนะ จิมมี่บอกว่าเก็บไว้เก็บใจไว้ในลิ้นชักนะ คนไม่เจอแล้วรักแท้ฉันเคยร้องเพลงนี้ฉันติด <laughs> เลยไม่ร้อง ร้องสดเลยนะ ไม่ได้ร้องใส่ดนตรีนะร้องสดเพลงนี้ ติดนะจ๊ะ แล้วก็ปยาบอกว่าสวัสดีค่ะมิสเตอร์คิมนะคะเมื่อสักครู่ผ่านบ้านเธอเงียบเลยผ่าน <laughs> เลยผ่านมางับนะคะ จากปยานะคะพี่สุสวัสดีค่ะพี่สุบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะจากพี่สุเนาะทุกคนอีก5นาทีนะคะทุกคนนูริก็จะลงนะคะ อีก5นาทีหนูจะลงเวทีจริงๆนะทุกคนพี่สุมาทุกคนเคารพรุ่นใหญ่ครับนะคะจากพี่เอดิสันเฉินนะคะแล้วก็หัวเราะมาเนาะปยาบอกว่าเอดิสัน เป็นเครื่องถ่ายเอกสารนะปยาบอก <laughs> เอดิสันเฉินคือเครื่องถ่ายเอกสารนะคะแล้วปยาก็หัวเราะปากกว้างพี่คิมบอกว่าสวัสดีครับพี่สุนะคะแล้วก็น้องอนุสรณ์บอกว่า25นะครับขอบคุณน้องอนุสรณ์นะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจมาทักทายเนาะ พี่สุบอกว่าสวัสดีจะเฉินนะคะจากพี่สุเนาะแล้วก็ พี่เอดิสันเฉินก็บอกว่างงเครื่องถ่ายเอกสารพัชญาแล้วก็หัวเราะเนาะพี่สุบอกว่ามิสเตอร์คิมสวัสดีจ้าจากพี่สุมาลัยนะคะ แล้วก็ปุ้งปังปุ่งแป้งนะคะจากจิมมี่เนาะพี่สุบอกว่า อนุสรณ์ลูกรักสวัสดีจ้านะคะจากพี่สุนะคะพี่พิงค์บอกว่าพี่สุจุ๊บจุ๊บนะคะพี่คิมก็หัวเราะหน้าเขียวมาเนาะพี่เอดิสันก็บอกว่า มันใช้ได้นูรีแต่พิงกี้ต้องซื้อสายอ๋อของ iPhone แต่พอใช้สายของ iPad นางก็เซ็ตไม่เป็นนะอ๋อ ต้องซื้อสายของ iPhone พิงกี้ love love จ้าจากพี่สุนะคะ แล้วก็ น้องอนุสรณ์ก็บอกว่าสวัสดีครับแม่ยายสุครับผมนะคะ จากน้องอนุสรณ์พี่คิมบอกว่าทีมงานเดินสายครับผมนะคะ แล้วก็หัวร้อนหน้าเขียวเนาะพี่สุว่า love ที่30จ้านะคะ จิมมี่บอกว่ากาละครั้งหนึ่งเมื่อวันเสาร์เวลาแม่บ้านที่ต่างจังหวัดได้จัดกิจกรรม <laughs> อะไรนะ วันปี นาย แกแซ่ริวนายสุเทพกล่าวอีกนายหนึ่งคือ อะไรนะรู้รายละเอียดของท่านจะต้องใช้เวลาในช่วงเวลาอะไรก็ไม่รู้นะคุณจันยาสวัสดีค่ะจากพี่สุนะคะ คุณสมบัติก็บอกสู้ๆนะคะ ขอบคุณคุณสมบัตินะคะ ที่ยังอยู่กับนูรินะคะ แล้วก็ พี่ออนสวัสดีค่ะ พี่ ออนทัวร์ นาเวนด้านะคะ หนูอ่านถูกไหมนาเวนด้าเนาะแต่หนูรู้ว่าชื่อพี่ออนนั่นแหละ นูริขอบคุณพี่ออนมากๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนูริ love ที่31จ้านะคะ สวัสดีน้องนูรินะคะ โบกับเสื้อสีใกล้เคียงนะคะจากหนูจงใจวันนี้ใส่สีเขียวเลยเอาโบสีเขียวแล้วที่แรกหนูจะใส่โบสีฟ้าที่ซื้อมาใหม่ที่เป็นหูแมวอะแต่หนูมองหาเสื้อสีฟ้าหนูไม่มี มันมีแหละแต่มันเป็นเสื้อแขนยาวมันร้อนหนูก็เลย ไม่ใส่เลยไม่ได้ใส่โบหูกระต่ายเลย ไม่ใช่หูกระต่าย หูแมวหรือหูอะไรสีฟ้าๆที่หนูทำคลิปล่าสุดอะ น้องอนุสรณ์บอกว่า ลูกแม่ยายสุนะคะ เรียกผมเป็นที่รักอยู่ครับแม่ยายนะคะ จากน้องอนุสรณ์นะคะ แล้วก็พิงกี้ขึ้นละไปละค่ะพี่เอดิสันเชิญบอกนะคะได้เวลาพี่พิงขึ้นแล้วนะคะทุกคน หนูก็อยู่ครบชั่วโมงว่าจะลงก็ไม่ลงสักทีเนาะเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจ ตอนนี้เหลือเอ้าจะบอกว่าเหลือ2 ล้านดวงตากลับมา9ดวงตา โอ้ my god แล้วก็ พี่ออนก็ส่งหัวใจกอดๆมาให้นูรีเนาะ พี่คิมบอกว่านางไหลแล้วสาวนูรินะคะ ทุกคนไปบ้านพี่พิงกันได้นะคะทุกคนเราต้องยกกระโยงไปกัน หนูจะ